หลายคนมีปัญหาคาใจนะครับว่าอยากจะใช้ Mac แต่ก็กลัวว่าจะเอาไปใช้กับคนอื่นที่ยังใช้ พี ซี อยู่ไม่ได้ อยากรู้ว่าจริงๆ แล้ว Microsoft สามารถใช้บนเครื่อง Mac ได้ไหม คำตอบคือได้แน่นอนครับ และก็ง่ายยิ่งกว่าที่คุณคิดด้วย เรามาเริ่มที่เรื่องของระบบปฏิบัติการก่อนเลย ถึงแม้ว่า โอ เอส เท็น ของ Mac จะใช้งานง่ายมาก แต่บางท่านที่หันมาใช้อาจจะไม่ชิน หรือยังต้องการที่จะใช้งาน Windows บ้างเป็นบางครั้ง ก็ทำได้ง่ายๆ โดยติดตั้งโปรแกรม Boot Camp ที่จะทำให้คุณสลับงานมาใช้โปรแกรมต่างๆของ Microsoft บนเครื่อง Mac ได้อย่างง่ายดาย ในประสิทธิภาพและความเร็วที่ไม่ต่างจากบน พี ซี สำหรับท่านที่ใช้งาน Microsoft Office เป็นประจำ บน Mac เองก็มีชุดโปรแกรมที่ชื่อว่า iWork ที่สามารถใช้ในการเปิด แก้ไข และทำงานร่วมกับไฟล์ Microsoft Office ที่คนอื่นส่งมาให้ทั้ง Word Excel และ PowerPoint ได้อย่างราบรื่น โดยโปรแกรมจะเปลี่ยนไฟล์ของ Microsoft Office ที่ได้มาให้เป็นไฟล์ iWork ที่เหมือนกันโดยอัตโนมัติครับ หรือถ้าคุณต้องการใช้ Microsoft Office ก็สามารถซื้อโปรแกรม Microsoft Office for Mac มาใช้ได้เลย โดยใช้ทำงานร่วมกับคนที่ใช้ พี ซี ได้อย่างราบรื่น ไม่มีสะดุดครับ ฟังแล้วสบายใจขึ้นจนอยากเปลี่ยนมาใช้ Mac ตอนนี้เลยใช่ไหม ง่ายมากครับ Mac มี Windows Migration Assistant ที่จะช่วยให้คุณสามารถถ่ายโอน อีเมล ไฟล์ภาพ เพลง และข้อมูลอื่นๆ บน พี ซี เครื่องเก่าของคุณมายัง Mac พร้อมจัดเก็บในโฟลเดอร์อย่างเป็นระเบียบภายในไม่กี่คลิกครับ อีกวิธีที่ง่ายที่สุดในการเปลี่ยนมาใช้ Mac ก็คือไปที่ร้าน iStudio ใกล้บ้านคุณครับ พนักงานในร้าน iStudio ทุกคนยินดีที่จะตอบคำถามของคุณ ว่าจะมาใช้ฮาร์ดแวร์ที่ดีที่สุดอย่าง Mac กับระบบปฏิบัติการหรือโปรแกรมอื่น ๆ ของคุณได้อย่างไร